กระทรวงพาณิชย์หนึ่งในกำลังหลักในฐานะแนวหน้าการขับเคลื่อนเศรษฐกิจการค้าของประเทศ ที่มุ่งกำหนดทิศทางนโยบาย พร้อมยกระดับเศรษฐกิจการค้าของประเทศให้เข้มแข็ง และเติบโตขึ้นได้ในทุกมิติ ทุกภารกิจสำคัญล้วนขับเคลื่อนด้วยหัวใจแห่งความมุ่งมั่น สร้างโอกาส สร้างรายได้ สร้างความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของประชาชน เพื่อเป็นแรงขับเคลื่อนในการสร้างเศรษฐกิจที่เข้มแข็ง และความสำเร็จในปีที่ผ่านมา กระทรวงพาณิชย์นำทัพเดินหน้าแก้ไขปัญหาเยียวยาประชาชน ยกระดับคุณภาพชีวิต ผ่านภารกิจยิ่งใหญ่ 1. นโยบายลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ ขยายโอกาส ลดรายจ่าย ด้วยการลดค่าครองชีพประชาชน จับมือภาคีภาคการค้า จัดมหกรรมลดราคาสินค้า และบริการช่วงเทศกาลสำคัญกว่า 104,611 รายการ สามารถลดภาระค่าครองชีพได้รวม 9,442 ล้านบาท โครงการธงฟ้าราคาประหยัด ลดค่าครองชีพประชาชน จัดจำหน่ายสินค้าจำเป็นราคาต่ำกว่าท้องตลาด ลดค่าครองชีพได้ถึง 231 ล้านบาท เพิ่มรายได้ อาทิ เพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรอัตลักษณ์ ด้วยการขึ้นทะเบียนสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ GI พร้อมขยายช่องทางการจำหน่าย โดยปี 2566 พาสินค้าไทยขึ้นทะเบียน GI จำนวน 20 สินค้า และขึ้นทะเบียน GI ในต่างประเทศ 8 สินค้า ปัจจุบันมีการขึ้นทะเบียนสินค้า GI แล้ว 206 สินค้า ครอบคลุม 77 จังหวัด สร้างมูลค่ารวมมากกว่า 70,000 ล้านบาท พัฒนาและยกระดับตลาดชุมชน สู่ตลาดต้องชม ผ่านกิจกรรมในพื้นที่ ตลอดจนจัดมหกรรมนำสินค้าที่โดดเด่น มาจัดแสดงและจำหน่ายในพื้นที่กรุงเทพ สร้างรายได้รวมทั้งสิ้น 3,182 ล้านบาท ขยายโอกาส พัฒนาศักยภาพและเพิ่มช่องทางการจำหน่ายแก่ผู้ผลิต และผู้ประกอบการในภูมิภาค ผ่านงานจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าในพื้นที่ต่างๆ สร้างมูลค่าการค้ารวม 3,362 ล้านบาท ส่งเสริมและพัฒนาวิสาหกิจชุมชน ให้เป็นหมู่บ้านทำมาค้าขาย พร้อมจัดงานแสดงสินค้า สร้างมูลค่าการค้ารวม 236 ล้านบาท ส่งเสริมร้านค้าโชห่วยทั่วประเทศ สู่การเป็นสมาร์ทโชห่วย เสริมสร้างองค์ความรู้ด้าน digital marketing สร้างโอกาสทางการตลาด พัฒนาธุรกิจฐานรากด้วยอีคอมเมิร์ซ พร้อมจัดงานแสดงและจำหน่ายสินค้าทุกช่องทาง ขยายโอกาสการค้าด้วยธุรกิจแฟรนไชส์ ส่งเสริมศิลปะหัตถกรรมไทย และนำผลิตภัณฑ์ศิลปะหัตถกรรมไทยแต่ละแขนง เข้าร่วมงานจัดแสดงสินค้า พร้อมเฉิดฉายซอฟต์พาวเวอร์เมืองไทย เชื่อมโยงการท่องเที่ยว จัดทำกางเกงมวยผ้าไหมไทยตัวแรกของโลก ส่งเสริมผู้ประกอบธุรกิจอัญมณีและเครื่องประดับ เพิ่มประสิทธิภาพการให้ความคุ้มครอง และปกป้องสิทธิในทรัพย์สินทางปัญญา ส่งเสริมการใช้ประโยชน์ทรัพย์สินทางปัญญาในเชิงพาณิชย์ ผ่านศูนย์ให้คำปรึกษาด้านทรัพย์สินทางปัญญา 2. บริหารให้เกิดความสมดุล เกษตรกร ผู้ประกอบการ ประชาชน ดูแลราคาและส่งเสริมการตลาดสินค้าเกษตร เพื่อให้เกษตรกรมีรายได้ที่เหมาะสม อาทิ รักษาสมดุลและเสถียรภาพราคาพืชเศรษฐกิจสำคัญ ส่งเสริมการตลาดผลไม้ ได้มีการดำเนินการเชิงรุก รวม 22 มาตรการ ทั้งด้านการผลิต การตลาดในประเทศ อาทิ การจัดทำพันธสัญญา กระจายผลผลิตนอกแหล่งผลิต สนับสนุนกล่องไปรษณีย์ การทำ Business Matching ทั้งออนไลน์และออนไซต์ โดยสามารถช่วยเหลือเกษตรกรจำหน่ายผลไม้ปริมาณรวม 702,961 ตัน ส่งเสริมตลาดสินค้าเกษตรนวัตกรรมไทย โดยนำผู้ประกอบการเข้าร่วมงานแสดงสินค้า 223 ราย อาทิ งานไทเฟกอนูกาเอเชีย งาน API Grand Sale งานกันฟู้ด งานฟู้ดเด็กเจแปน สร้างความเชื่อมั่นด้านคุณภาพ มาตรฐานความปลอดภัย และการตรวจสอบย้อนกลับ โดยนำร่องสินค้าเกษตร 2 รายการ คือ ข้าวและทุเรียน 3. ผลักดันนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ด้วยการพัฒนาศักยภาพและสร้างโอกาสทางการตลาดให้ธุรกิจบริการไทย เช่น ธุรกิจดิจิทัลคอนเทนต์ ผ่านการผลักดันให้มีการนำเสนอสินค้าไทย ผ่านซีรีส์วายยูริของไทย หรือธุรกิจบริการ ผลักดันอาหารไทย และผลิตภัณฑ์อาหารที่มีศักยภาพสู่ตลาดโลก อาทิ ส่งเสริมผู้ประกอบการไทย เข้าร่วมงานแสดงสินค้าทั้งในประเทศและต่างประเทศ สร้างมูลค่าการค้ารวม 165,597 ล้านบาท และประชาสัมพันธ์ตราสัญลักษณ์ไทยซีเล็คผ่านสื่อออนไลน์ 4. เร่งขยับตัวเลขการส่งออก โดยการส่งเสริมอุตสาหกรรมรายคลัสเตอร์ สนับสนุนผู้ประกอบการขยายตลาดสู่ต่างประเทศ 1,640 ราย เกิดมูลค่าการสั่งซื้อรวมกว่า 12,994 ล้านบาท ส่งเสริมการขยายตลาดเชิงรุก มีผู้ประกอบการได้รับการส่งเสริมขยายตลาด 18,419 ราย เกิดมูลค่าการค้ารวม 14,501 ล้านบาท เร่งรัดขยายตลาดส่งออกสินค้ามันสำปะหลัง จัดทำ MOU กับสมาคมต่างประเทศ พร้อมลงนาม MOU ซื้อขายมันสำปะหลัง ปริมาณ 4 ล้านตัน มูลค่า 39,118 ล้านบาท ส่งเสริมการค้าขายชายแดน ผ่านแดน อาทิ จัดงานมหกรรมการค้าชายแดน 5. ผลักดันให้มีการใช้ประโยชน์จากความตกลงการค้าเสรี FTA Free Trade Agreement FTA โดยกระทรวงพาณิชย์ให้ความสำคัญกับการเจรจาความตกลงการค้าเสรี เพื่อขยายโอกาสทางการค้า ดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศ ในปี 2566 ไทยมี FTA ที่มีผลใช้บังคับแล้วจำนวน 14 ฉบับ กับ 18 ประเทศคู่ FTA พร้อมผลักดันการเจรจาและเปิดเจรจา FTA ของไทยกับประเทศคู่ค้า ยกระดับ FTA และการจัดทำความร่วมมือทางเศรษฐกิจ 6. พัฒนาระบบการให้บริการประชาชนที่รวดเร็ว อาทิ บริการจดทะเบียนทรัพย์สินทางปัญญา ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล สู่ Smart DIP บริการการออกหนังสือสำคัญ การส่งออกนำเข้าสินค้า แอปพลิเคชัน DITP1 แพลตฟอร์มตลาดกลางอิเล็กทรอนิกส์สำหรับซื้อขายสินค้าเกษตร บริการคลังข้อมูลนิติบุคคล เพิ่มช่องทางการจดทะเบียนบริษัทจำกัดมหาชนทางออนไลน์ เผยแพร่ข้อมูลเศรษฐกิจการค้าเชิงลึก ผ่านระบบสารสนเทศเศรษฐกิจการค้าบนเว็บไซต์คิดค้า .com และนี่คือผลงานในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาที่กระทรวงพาณิชย์มีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติภารกิจทั้งในและต่างประเทศ เพื่อยกระดับเศรษฐกิจฐานรากให้เข้มแข็ง พัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการ ให้ทันกับการค้าที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว โดยกระทรวงพาณิชย์ยังคงมีความตั้งมั่นที่จะพัฒนาเศรษฐกิจการค้าและขับเคลื่อนประเทศไทย เพื่อเป็นไปอย่างต่อเนื่องเป็นที่แน่นอน